สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับ แนวทางหวยฮานอยของทางช่องเลขพาเฮง แต่แนวทางแบบรวมนะครับ ก็จะมีแนวทางของเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติ ก็ฮานอย VIP นะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของเมื่อวาน ของเมื่อวานนะครับ เฉพาะกิจออก 14288 นะครับ ก็เด่นวิ่ง 4 นะครับ ชุดเด่นหลัก 4 นะครับ 42 ตัวตรง 88 หลัก 8 ไม่มีในเด่นรูปวิ่งนะครับ พิเศษออก 920 28 หลัก 2 ไม่มีในเด็ดรูปวิ่งนะครับ ในตารางวันกับสถิติมี 20 ปกติออก 128 89 2กับหลัก 8 ไม่มีในเด็ดรูปวิ่งนะครับ ก็ปกติไม่เข้านะครับ VIP ออก 393 69 ก็เด่นวิ่ง 6 นะครับ ชุดเด่นหลัก 6 ไม่มี 69 แค่ตัดให้นะครับ รอบของเมื่อวานมาแค่หนึ่งชุดนะครับ ในรอบเฉพาะกิจ วันนี้เรามาตามกันต่อนะครับ แนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 17 มกราคม 2569 นะครับ ตรงกับวันเสาร์นะครับ แนวทางหวยฮานอยจะมีตัวไหนบ้าง แนวทางหวยฮานอย ให้เด่นรูปวิ่งไปที่ 71 นะครับ เด่นรูปวิ่งตามกำลังวันกับสถิติย้อนหลังหลัก 5 หลัก 7 หลัก 1 ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นของหลัก 5 สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำไปใช้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ชุดเด่นหลัก 5 ก็จะมี 51 52 53 56 57 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นหลัก 7 แนวทางที่นำมาแบ่งปันนี้พิจารณาเลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด นำไปใช้แต่พอสนุกนะครับผ่อนคลายอารมณ์ จุดที่หลัก 7 ก็จะมี 71 72 73 76 77 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดรองนะครับ ชุดรองหลัก ทางตัวเลขมีเข้ามีไม่เข้านะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รองหลักหนึ่งก็จะมี 12 13 14 16 18 นะครับ ต่อไปเราไปดูตัวเลขในตารางวันกับสถิตินะครับ ตัวเลขในตารางวันกับสถิตินี้สามารถนำไปใช้กับแนวทางหวยฮานอยอย่างอื่นที่แอดไม่ได้ให้ได้นะครับ ลองดูสถิติย้อนหลัง ในตารางวันกับสถิติก็จะมี 517 362 นะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับพิจารณาเลือกนำไปใช้ ต่อไปก็จะเป็นชุด 3 ตัว 3 ตัวอาจจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ 4 ชุดเด่น ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ และท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆส่งถึงมือถือของท่าน 3 ตัวก็จะมี 571 676 152 513 นะครับ 4 ชุดเด่น 2 ตัวเด่นตัวเจาะก็จะเป็น 71 76 52 13 นะครับ ท้ายนี้ก็ขอทุกท่านสนุกการลุ้นรางวัลและขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ